เปิดตำแหน่งบรู๊ค ดนุพรสามีกบสุวนันท์หลังสะพัดว่อนโผรายชื่อครม.เศรษฐาหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วเศรษฐาทวีสินนั่งแท่นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยหลังจากที่สภาได้มีการโหวตได้รับคะแนนจากสสสวอย่างท่วมท้นด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสียงงดออกเสียง แปดสิบเอ็ด เสียงจากทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเพียงพอต่อเสียงที่ต้องการ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงเท่านั้นล่าสุดกลายเป็นที่ฮือฮากับโผครม.เศรษฐาหนึ่งหรือครม.นิดหนึ่งที่สะพัดกันว่อนโดยเพื่อไทยยึดคมนาคมแลกมหาดไทยด้านอนุทินชาญวีรกูลสอได้เป็นรองนายกควบรัฐมนตรีมหาดไทยส่วนนายเศรษฐาจะควบรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเพื่อผลักดันนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเพราะนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยและของนายเศรษฐาโดยเบื้องต้นนั้นโผครม.เศรษฐาหนึ่งซึ่งอีกหนึ่งบุคคลที่น่าจับตามองปุ๊กดนุพรปุณกันสามีนางเอกดังกบสุวนันท์โดยโผครม.เศรษฐาหนึ่งบรู๊ค ดนุพรนั่งตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหลังเคยนั่งแท่นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในครม.ทักษิณสองในช่วง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ